พีชนะคะเพิ่งซื้อมาจากเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะเป็นแบบไหน นี่นะคะเพิ่งมาสดๆอันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะ มีดปาด <laughs> กรรไกรตัดเลยค่ะ ตัดจนเลือดสะเลย นี่นะคะ แบบนี้เลย นี่ ยังไม่จบนี่นะคะ อันนี้ก็พีชเหมือนกันค่ะ นี่ น่ากินมาก แต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหม เพราะไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ นี่ สีแบบสดมากเลยนะคะ มือกลัวมือแบบเราไม่สะอาดด้วย เพราะเรายังไม่ได้ล้างมือนะคะ นี่นะคะ นี่พีชเป็นแบบแพ็คนะคะ นี่ จากเมืองนอกนะคะ นี่ แต่หวานหรือเปรี้ยวอีกเรื่องนึงนะคะ นี่ น่ารักมาก นี่ อันนี้น่ารักจริงๆนะคะ น่าจะอร่อยนะคะ